สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะวันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ200บาททุกรายการนะคะลองเลือกรับดูรับชมนะคะถ้าชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะก็กนรับดูรับชมยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่1นน,น,น,นนะคะเป็นเหรียญแดเหลี่ยมนะคะพระอาจารย์ต้อมวัท่าสแบงนะคะเป็นเหรียญมหาโชคนะคะองนี้นะคะเป็นรายการที่1นนะคะรายการที่สองนะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะมีฝั่งตะกุดสองดอกนะคะเป็นเหรียญ ครบรอบ100ปีนะคะปีพศ2564นะคะรายการที่สองนะคะรายการที่3นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรุ่นเงินมีนะคะอันนี้ออกวัดด่านน้อยอำเภอโพป,ประทับช้างนะคะจังหวัดพิจิตรเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะเป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะด้านหลังมีรอยกดเป็นรูปพระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะองนี้เป็นรายการที่สนะคะรายการที่5นะคะเป็นพระปิตานะคะมีคาบรักนะคะด้านหลังนะคะก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่6นะคะเป็นเหรียญเจริญพรนะคะเหรียญเจริญพรหลวงปู่หงนะคะสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ปีพศสองห5 5 6องนะคะองนี้เป็นรายการที่6นะคะรายการที่7นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะอ,องค์นี้นะคะเป็นเหมือนเนื้อผิวทองเหลืองแบบนี้เลยนะคะสวยๆนะคะหน้าตาคมชัดนะคะกะนกคมทุกองทุกจุดเลยนะคะอ,องนี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะรายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะเหรียญหลวงพ่อทบที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันนิมิตนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์อ,องค์นี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่9้านะคะเป็นเหรียญตาสัญลักษณ์นะคะแบบนี้เลยเป็นคล้ายๆพวกเหรียญหนึ่งบาทนะคะองนี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะรายการที่10บนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี251ห้านมณฑลทหารบกที่7นะคะค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะองนี้เป็นรายการที่1ิบนะคะ รายการที่11นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โตะวัดธรรมสิงโตทองนะคะองค์นี้เนื้อผิวแตกรายงานะคะด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขรแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่สิสองนะคะเป็นเหรียญทรงใบโพหลวงพ่อทบนะคะทีระลึกในการสร้างสารานะคะปีพศสอง3นะคะองนี้เป็นรายการที่12นะคะรายการที่13นะคะเป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งะคะหลวงปู่มหาศิรานะคะ จังหวัดกาฬสินุ์นะคะองนี้เป็นรายการที่13นะคะรายการที่14นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะเหรียญหลวงพ่อทบองค์นี้ออกวัดโบสถ์โพทองนะคะปีพศ .2518 นะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะเป็นร็อกเก็ตนะคะหลวงปู่ศิลาด้านหลังมีเม็ดยาน้อยแบบนี้นะคะแล้วก็มีเส้นเกสานะคะเป็นรายการที่15นะคะรายการที่16นะคะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษหลวงพ่อหลิวนะคะออกวัดสนามแย้นะคะจังหวัดกาญจนบุรีปีพศ2518นะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อชุบรักปิดทองหลวงปู่โตว,วัดถ้ำสิงโตทองนะคะด้านหลังนะคะก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองนี้เป็นรายการที่17นะคะรายการที่18นะคะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะหลวงปู่ศิรานะคะปีพศ2564นะคะเนื้อผิวกระไรเงินนะคะองค์นี้เป็นรายการที่18นะคะ รายการที่19นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะให้ทําดีนะคะเป็นเหรียญใหญ่ได้ดีนะคะเหรียญใหญ่ได้ดีพระอาจารย์ต้อมนะคะวัดท่าสแบงนะคะเหรียญเจ้าสัวสมปรธนาปีสองหนะคะองค์นี้เป็นรายการที่19นะคะต่อไปรายการที่20นะคะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะหลวงพ่อเงินรุ่นหนึนะคะหลวงพ่อเงินบางคานนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่21นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะเหรียญหลวงพ่อพัดด้านหลังมีท้าเวสวุวรรณนะคะองนี้เป็นรายการที่21นะคะต่อไปนะคะรายการที่22นะคะเป็นพระศพพระคุณแผนนะคะองค์นี้เนื้อผิวแตกรายงานแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอด้านหลังองค์นี้เป็นหลังปิดนะคะเป็นตรับปิดนะคะนี่ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะอง์นี้เป็นรายการที่23นะคะต่อไปรายการที่24นะคะเป็นพระสมเด็จจิรตา,านะคะ<ม>เนื้อผิวกระเบืองแบบนี้นะคะปี2 5 0 8 2408นนะคะด้านหลังตัวเลขนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องสีแดงสวยๆเลยนะคะองนี้เป็นรายการที่24นะคะต่อไปรายการที่25้านะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องเหมือนกันนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่25นะคะรายการที่26นะคะเป็นร็รอกเก็ตนะคะหลวงปู่ศิรดาด้านหลังมีมวลสารนะคะ รายการที่27นะคะเป็นเหรียญหัวเสือนะคะเหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะองนี้เป็นรายการที่27นะคะรายการที่28นะคะเป็นเหรียญขวัญถุงนะคะหลวงพ่อเงินนะคะเนื้อผิวสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะองนี้เป็นรายการที่28นะคะ รายการที่29นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองด้านหลังฝั่งตะกุด1ดอกแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่29นะคะรายการที่30นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะบุญญะกามโมนะคะเป็นเหรียญเศรษฐี99รวยรวยนะคะเป็นเหรียญเนื้อผิวกระไหลนะคะหน้ากากน่าจะเป็น หน้ากากชนวนนะคะองนี้นะคะเป็นรายการที่30นะคะรายการที่31นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะมีทรงตอรีดด้านหลังต่อโคดวอชอนะคะองนี้นะคะเป็นรายการที่31นะคะรายการที่32นะคะเป็นพระคุณแผนภายคู่นะคะพระคุณแผนภายคู่องคนี้นะคะเป็นรายการที่32นะคะ รายการที่33นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟ้านอาจารโรนะคะรุ่นแรกสิทธทอสร้างถวายปี2507นะคะองค์นี้เป็นรายการที่33นะคะรายการที่34นะคะเป็นหลวงพ่อทานะคะเหรียญล่อบโบราณน,นะคะองนี้เรียมกรอบกัะน,น้ำเก็บผิวให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่34นะคะ รายการที่35นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะวัดท่าสะแบงชื่อรุ่นเหนือดวงนะคะด้านหลังเป็นพระลักหน้าทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่35นะคะรายการที่36นะคะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อคูณนะคะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อคูณนะคะองค์นี้นะคะสวยๆเลยนะคะเป็นรายการที่36นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิรายืนนะคะธรรมอุทยานนะคะเป็นงานกระถิ่นรุ่นแรกปี2566นะคะองค์นี้เป็นรายการที่37นะคะต่อไปรายการที่38นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแจ้งนะคะเหรียญล่อโบราณนะคะเป็นหน้าพระแบบนี้เลยนะคะเขียนว่าแจ้งนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่38นะคะต่อไปรายการที่39นะคะ รายการที่3 9เป็นหลวงพ่อเดิมนั่งอยู่บนช้างนะคะองค์นี้นะคะเรียมกรอบกับน,น้ําเก็บผิวมาแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่39นะคะต่อไปรายการที่40นะคะนี่เป็นเหรียญตาสินรักนะคะองค์นี้เป็นเหรีะะยญใหญ่นะคะเป็นเหรียญใหญ่นะคะรูปช้างกับในกองจักแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่4 1เ็ดนะคะเป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกับเบื้องนะคะลองเลือกดูนะคะชอบองคไหนถูกใจองคไหนนะมีหลายองเลยนะคะเนี่ยมีหลังหลังเรียบหลังปั๊มพระนะคะแต่องนี้หลังเรียบนะรายการที่4 1เ็ดนะคะรายการที่4ี่นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะพระคุณแผนวัดคลองคูณนะคะหลวงพ่อวันนะคะพี่องนี้นะคะเป็นคุณแผนหลวงพ่อวันวัดคลองคูณนะคะเป็นรายการที่4ี่ิบนะคะ ต่อไปรายการที่43นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะด้านหลังก็จะมีเป็นพระผงสุพรรณนะคะองค์นี้นะคะนี่เป็นรายการที่43านะคะรายการที่44นะคะเป็นเหรียญเป็นพระผงนะคะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะลานธรรมบารมีสีปทุมแสงธรรมหนององนี้นะคะเป็นรายการที่44นะคะ ต่อไปรายการที่45นะคะเป็นพระคุณแผ่นเนื้อผิวเก่าแบบนี้เลยนะคะสวยๆนะคะด้านหลังก็จะมีเป็นหลังหลังก็จะมีรอยแบบนี้นะคะเป็นรายการที่45นะคะรายการที่46นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิรายืนนะคะเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติกระถินรุ่นแรกรรมาอุทยานปี2566นะคะเนื้อผิวอัปรกรสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่46นะคะ ต่อไปรายการที่47นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพระพุทธชินราชนะคะเนื้อ like ผิวทองเหลืองสวยๆนะคะทองเหลืองเก่าแบบนี้นะคะมีคาบเขียวด้วยนะคะ,คอ,ะ,คะอง์นี้เป็นรายการที่47นะคะต่อไปรายการที่48นะคะเป็นพระ25ศตวรรษัตวตนะคะเป็นพระ25ศตวรรษตวนะคะอง์นี้นะคะเป็นรายการที่4048นะคะ ต่อไปรายการที่49นะคะเป็นเหรียญหลวงปูท่ทวดพุทธสอนพระอาจารย์ทีมนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่49นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่50นะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ศิรานะคะนี่เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดินะคะเนื้อผิวกะไหลสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นตรปัดทรงตรปัดผัดยศนะคะใส่กรอบแล้วเรียบร้อยนะคะองค์นี้รายการที่50รายการสุดท้ายนะคะถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปินใหม่เลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ